ทุกคนพี่มาร์คกำลังจะมีทัวร์คอนที่ประเทศไทยแล้ว เย้ ดีใจ ก็คือจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภานี้นะคะทุกคนค่ะ ก็คือชื่อว่า The Other Side Asia Tour สองพันยี่สิบสาม Thailand เรามันเมียหลวงยืนหนึ่ง เออ ผู้ชายก็เลือกเราก่อน <laughs> รายละเอียดดังนี้เลยค่ะ ก็คือ The Other Side Asia Tour สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่ารายละเอียดงานเนี่ยมันจะมีมาสองที่แล้วก็คือที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ที่ขอนแก่นค่ะทุกคน ที่กรุงเทพจะจัดในวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภา ส่วนที่ขอนแก่นจะจัดวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีการให้กดบัตรนะคะในเว็บไซต์ All Ticket นะคะทุกคนค่ะ เวลา สิบโมงของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาแล้วก็วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะทุกคนจากนั้นแล้วนะคะ เขายังบอกอีกด้วยว่าเมืองเพิ่มเติมอื่นๆกำลังจะมาก็คือแบบที่อื่นๆกำลังจะมา อันนี้ต้องเป็นทัวร์สี่ภาคแล้วไหม มันต้องทัวร์สี่ภาคแล้วไหม มันต้องไปทุกภาคแล้วไหมเธอ คือแบบ เราต้องไปทุกจังหวัดแล้วไหมเธอ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหว เราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม ไม่ไหวบอกไหว เธอคือเข้าใจไหม ฉันคิดว่าเขาต้องจัดสี่ภาคแน่ๆเลยก่อนหน้านั้นก็มีเพจอีจันใช่ไหมที่แบบได้มา spoil ว่าพี่มาจะมีแบบคอนเสิร์ตห้ารอบอะไรห้าวันเนี่ยแหละ แล้วคือแบบเธอคือแบบมันจึ้งมันปังจริง แล้วพอวันนี้พี่มาร์คประกาศออกมา เธอเข้าใจไหมแล้ว ฉันตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเธอตื่นเต้นมาก แล้วเมืองต่อๆไปอ่ะให้ถ้าชะ แล้วเมืองต่อๆไปถ้าให้ฉันเดานะ น่าจะเป็นภูเก็ต ภูเก็ตหาดใหญ่ไหมภาคใต้ ภาคใต้ไม่ภูเก็ตก็หาดใหญ่แหละ ฉันต้องได้ไป ฉันต้องได้ไปไม่ภูเก็ตก็หาดใหญ่ เออกรุงเทพด้วย แล้วก็อีกเมืองใหญ่อีกเมืองนึงน่าจะเป็นเชียงใหม่ไหม ถ้ามีขอนแก่นน่าจะต้องมีเชียงใหม่ด้วย ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าเมืองเพิ่มเติมที่เหลือจะเป็นจังหวัดอะไร